สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เกม World of Warship นะฮะ วันนี้เป็น อีเวนต์นะครับ เพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วอ่ะตอนเข้ามาประกาศฮะ วันนี้ อีเวนต์ต่อเรือพิเศษจะค่อนข้างเยอะนะแป๊บนึงนะนะครับ แล้วก็จะได้เรือพิเศษอย่างเช่นอาคากิไลออนอะไรเงี้ยครับ มีโอกาสมากขึ้นนะฮะ ซึ่งผมได้ก็ทำการฟาร์มรอไปแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นเลย ไม่เล่นเลย ฟาร์มอย่างเดียวนะ ตอนนี้เราจะมาต่อเรือครับ สร้างเล่นด่วน ห้าสิบแปด ครั้งนะฮะ ตอนนี้ขอเปิดสูตรแป๊บนึงนะครับ สำหรับคนมันจะมีอย่างนี้ด้วยนะฮะ ดูบันทึกการก่อสร้างอะ ดูของชาวบ้านไหนใครสร้างไลออนใช้อะไรเท่าไหร่กัน กดตามเขาได้นะฮะ นี่ห้าดาวเนี่ย คากะครับ อยากได้คากะ โอเคครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เร่งด่วนไปเลย เป็น ควินซี่นะ เฉยๆ นี่สามสิบเอง ไม่เรา เราดูแวนการ์ดนะ แวนการ์ด สี่ร้อยแปดสิบ เออ น้อยไปหน่อย อยากได้แบบหนักๆ หนักๆ หนักๆ ไอ้ bauxite ไม่ต้องเยอะ bauxite เยอะจะได้ลำอื่น เฮ้ย สี่ชั่วโมงยี่สิบนะฮะ สี่ชั่วโมงยี่สิบเร่งด่วนเลย ออกมาเป็น 阿拉斯ก้า งดงามมากนะครับ เอ้ย 阿拉斯ก้า ไอ้ยะ รู้สมั่งนะฮะ มีกวมอีกลำหนึ่งนะฮะ ซึ่งคากะ bauxite สามร้อย คือพวกเรือ ซี วี นะครับ เน้น bauxite หนักๆนะฮะ นี่สัตว์ไปอีกสามร้อย จัดไปเลยห้าร้อย ของเยอะ อือหือ ไม่น่าได้เรือดี ลอนดอนนะ ดูชาวบ้านเขาดิ <laughs> อย่างเงี้ยเล่นง่ายฮะ ดูบันทึกการสร้างชาวบ้านเลยครับ แล้วก็มีวอชิงตัน อัลบาดอร์ 阿拉斯ก้า กวม คือช่วงนี้ต่อเรือพวกนี้ได้เยอะครับ เออ อาคากิ น่าสนใจ ต่อไม่ได้ ต่อไม่ได้ รัวๆฮะ รัวๆ ฟาร์มทรัพยากรมาเพื่อวันนี้อยู่แล้วฮะ ไม่ ไม่สนนะ เสียเท่าไหร่ก็ไม่สนนะ ชาวอาคากิเนี่ย ดู ดูสูตรในเน็ตแป๊บนึงนะครับ สี่ร้อย หกร้อย หกร้อย สี่ร้อย สูตรมาตรฐานเลยครับ ไม่ออกครับ ไม่ออกครับ ไม่ออกคู่เลย ไม่ออกคู่เลยนะครับ คาโกะนะฮะลำใหม่ <laughs> ไม่ไม่ออกนะ รัวๆทำเหมือน Counter Strike นะฮะหรือเกมเปิดกล่องทั่วไปนะฮะต้องเปิดรัวๆฮะ เออคิงสุกะมีแล้ว ต่อฮะต่อ ต่อครับ เออมีสี่ชั่วโมงโผล่มาแล้วนะฮะ ขอเปิด หนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนสี่ชั่วโมงนะครับไม่ใช่หนึ่ง สามชั่วโมงสี่สิบนะฮะ อ่าซาลาโทก้านะครับ ยังไม่ได้คากะที่เราต้องการเลยนะฮะตอนนี้ทรัพยากรเริ่ม น้อยลงเรื่อยๆนะเฉพาะบ็อกไซต์นี้เรียกได้ว่า หายากมากนะฮะ ว่าเมื่อกี้ลืมดูเวลา เรือเต็มครับ <laughs> เรือเต็มครับ เรือเต็มครับ ขอแป๊บหนึ่ง อืม เอามาอัปเกรด อ๋อนี่พอดีเลยนี่ เรียนตามลำดับความหายากลง นะครับ ซัด阿拉สก้าเลยแล้วกัน ปู阿拉สก้า ซ้ำเยอะครับเรือพวกนี้ ไม่ต้องห่วงโพโลนนี่มีเวลหกเวลสูงอยู่ คิตามินะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือพวกตระกูลเนี่ย โอเคครับมาต่อนะฮะ อาโอบะนะครับ เนี่ย ฮิปเปอร์ เรือใหม่ทั้งคู่เลยครับแต่ว่าไม่สนนะ ยังได้อีกสิบสองลำอะ ต่อจนกว่ามันจะหมดเนี่ยนะ ทาคาโอะนะครับ โจไคฮะ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบอีกแล้วนะครับ อืมเป็น ไม่น่าสนใจ เฮเลนาอีกแล้วนะครับ ต่อไปเรื่อยๆฮะ เป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งรัวๆนะถ้าเป็น เคาน์เตอร์นี่ก็คือเปิดได้อารมณ์ประมาณปืนสั้นนะ <laughs> ยังยังอยู่ช่วงนี้ฮะ ที่จริงมันก็มีพวกเรือที่ว่าเป็น ไม่ใช่ดาวสูงแต่ว่าเป็น อันนี้อยู่ระดับหนึ่งนะ โอ้ตอนนี้ เหลือสามพัน เหล็กเลิกเหลือสามพันแล้วดูบันทึกการสร้างอื่นดูฮะ มีไลออนนะครับอยากได้ไลออนแต่ว่าเขาบอกเปลืองทรัพยากรมากเลยไลออนเป็นลำเดียวที่เป็นหกดาวนะฮะ ค่อนข้างใช้กันหลายสูตรนะฮะ เอาสูตรที่ดูค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างหน่อย ก็ได้ อ้าวสี่ชั่วโมงยี่สิบ สี่ชั่วโมงยี่สิบ กวมฮะ ได้กวมนะฮะ โอเคครับต่อครับ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า เปลี่ยนสูตรปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะแต่มาเป็นกวมฮะ ไม่ใช่ไลออนที่เราต้องการนะฮะ ผมยังไม่ได้อาคากิเลยเนี่ย ผมจะเอาอาคากิเอาจริงแล้ว เดี๋ยวได้ลำเดียวเท่านั้นนะฮะ คากะก็ได้อาคากิก็ได้สองลำเนี่ย หนึ่งชั่วโมง โรเบิร์ตนะฮะตอนนี้เร่งด่วนละสามสิบสามนะทรัพยากรก็เริ่มต่ำลงแล้วนะฮะ ขอแป๊บนึงนะอัปเกรด ในก็มาลำใหม่ละเมื่อกี้มาใครมานะกวมใช่ไหม กวม 阿拉斯ก้า ผสมควินซี่เข้าไป โชไคเข้าไปมายะเข้าไป โอเข้าไป สิบห้าลำ เรียบร้อยครับอ่ะต่อกันต่อ ยังมุ่งมั่นอยู่ที่คากะนะครับสี่ชั่วโมงครึ่งครับ น่าจะได้คากะแล้วล่ะขอลำอื่นต่อนะฮะ วันนี้ช่วงฤดูกาลฟาร์มลำเทพนะฮะ บิทมาร์ทเหรอ บิทมาร์ทอยากได้สูตรที่โหดกว่านี้หน่อย อ๋อ ไลออนต่อนะ ต้องลุยไลออนต่อ ไลออนที่น่าสนใจอะสูตรนี้ เหล็กไม่พอ เหล็กไม่พอแล้วเหล็กเหลือสี่ร้อยแล้วตอนนี้ อะไรฮะ ถ้าจะได้คากะ อาคากิเรียบร้อยนะฮะ นี่แหละครับอ่าก็ถือว่าขอจบเลยแล้วกันเพราะว่าได้ลำที่ต้องการแล้วนะมาดูที่ได้วันนี้นะครับจาก เมื่อกี้นะครับคือทะลุไปนะหมื่นหกหมื่นหกหมื่นกว่าเหล็กน่าจะได้สักลำหนึ่งนะ อีกสักลำหนึ่ง เหล็กไม่เกินหกร้อยนะครับ เหล็กมีอยู่สี่ร้อย เหล็กสี่ร้อยน่าจะมีลำ ฮะ เดี๋ยวนะสร้างเอลบาดอร์ด้วยแค่นี้นะ เอ็นนามึงโหดมาก เหล็กเหลืออยู่สี่ร้อยเอาเอายำมั่วแล้วกัน นะครับแล้วประมาณสี่ร้อย นี่ใส่ไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กระสุนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยก็ได้ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนะครับ ที่จริงถ้าใส่ bauxite เยอะเนี่ยเรือที่ออกมาจะเป็นอยู่ที่ปะที่เป็นเรือเครื่องบินสูงนะครับ สองร้อยห้าสิบพอโอเคตอนรับสุดท้ายกัน หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนะไม่มีอะไรละ อ้าวชานฮวนลำใหม่นะฮะ โอเค นะครับมาดูวันนี้นะครับที่ได้มานะครับขอดูอัลบั้มเรือนะฮะ มีลำนี้นะครับกวม นะครับ阿拉斯ก้าลำลำที่สองนะครับแล้วก็阿拉斯ก้าลำที่หนึ่ง ชั้น阿拉斯ก้านะครับแต่เป็นกวม阿拉斯ก้าแล้วก็อาคากินะครับ แล้วก็ มีลำใหม่อีก ที่เหลือก็เป็นลำที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะแต่ว่า โอเคครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับการได้อาคากินะฮะที่เหลือก็ถือว่าเป็น เปิดช่องลำใหม่แล้วกันนะฮะอย่างชันฮวนเนี้ยนะ ก็เรือยังไม่ปรากฏอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ายังไม่เปิด นะวันนี้หลายเกมเลยฮะคราวนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ